สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ติ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเรานะคะกับรายการเพียวไลฟ์สวยรวยเสน่ห์ค่ะ และวันนี้ก็อย่างเช่นเคยค่ะ นัดสาวบ้านเมืองค่ะ
นางติ๊กสาวบ้านนาค่ะ
ก็แน่นอนนะคะสอง target แบบนี้นะคะ รับรองค่ะว่าจะต้องมีสิ่งดีๆนะคะ สาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ความสวยความงามนะคะ ภายใต้แบรนด์จากเพียวไลฟ์ค่ะ
นะคะนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะมาแนะนำกันรับรองค่ะว่ามีความรู้เยอะแยะมากมายมาฝากกันอย่างแน่นอนค่ะถ้าติดตามกันตั้งแต่ต้นให้จบถึงจบให้ดีค่ะเพราะว่าสิ่งเรานี่จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อโตของคุณเองนั่นเองค่ะอย่างเช่นค่ะเขาจะมาเล่าเรื่องกาแฟ
ใช่แล้วค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ อ่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องกาแฟนั่นเองที่เดี๋ยวนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยกินแบบฮิตกินกันมากไม่ว่าจะเป็นตามแบบร้าน
แม่แล้ว แม่แล้วค่ะ
coffee shop ต่างๆ หรือว่าปั๊มน้ำมันหรืออาจจะเป็นพวกเป็นอ่า
อืม พวกชงชงนะ
ร้านสะดวกซื้อต่างๆเซเว่นหน้าปากซอยอะไรอย่างนี้ว่าไป
หรือว่าจะเป็นพวก three in one กับมิเช่นเดียวกันที่กำลังฮิตฮ่อตกันมากเลยค่ะวันนี้เขาจะมาทำความรู้จักและโอ้ยรู้จักและเข้าใจนะคะบอกไปว่ามากะลินพันกันสงสัยอยากกินกาแฟขอกาแฟสักแก้วนะคะ
ใช <laughs> ค่ะ <laughs> ใช่เพื่อให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นสิ่งที่แบบคนส่วนใหญ่มากินกันเลย
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตามออฟฟิศหรือว่าต่างๆเขาก็นิยมดื่มกาแฟกัน
ค่ะ อืม
กันส่วนมากเลยทีเดียว
ค่ะนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่คนเฮากินกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะถ้าเฮาเลือกสิ่งที่ดีให้ร่างกายของเฮาเองรับรองค่ะว่าจะเป็นกาแฟมือที่ดีและมีคุณค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ
อืม อืม ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
วันนี้เราก็เลยจะมาทำความรู้จักกับกาแฟประเภทต่างๆกันค่ะ ก็อย่างแรกเลยก็จะมีสามประเภทด้วยกันนะคะหนึ่งเลยเป็นกาแฟสำเร็จรูปนั่นเองค่ะ ที่ก็นิยมชงตามบ้านหรือว่าสำนักงานต่างๆนะคะ
ค่ะ
หรือเราอาจจะต้องมาเติมแบบครีมเทียม น้ำตาลนมข้นอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะ ก็เป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูปนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ค่ะนะคะและอย่างที่สองค่ะเป็นประเภทนะคะกระป๋องที่เขากินกันไม่ว่าจะเป็นอยู่ตามเซเว่นร้านค้าหรือว่าปั๊มน้ำมันที่เป็นกระป๋องเอาเป็นว่าเขาบอกขอเอ่ยซื้อยี่ห้อกันแล้วกันค่ะแต่ว่าที่มันเป็นจุเป็นกระป๋องนั่นแหละประเภทที่สองนั่นเองค่ะ
อืม อืม อืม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  ค่ะและอย่างสุดท้ายนะคะก็เป็นกาแฟแบบคั่วบดค่ะหรือเป็นกาแฟสดนั่นเองที่เห็นตามร้านกาแฟใหญ่ๆนะคะก็จะเป็นกาแฟที่เขานำมาคั่วเองแล้วก็หรือมีโรงงานกาแฟมีเครื่องคั่วอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแล้วก็ส่วนผสมก็แล้วแต่ทางร้านแต่ละร้านที่จะทำกันขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะคุณผู้ชมคะตลาดกาแฟในประเทศไทยนะคะน่าจะมีมูลค่าถึงเกือบนะคะ
อืม
สามหมื่น ล้านบาทนั่นเองค่ะโอ้ถือว่าสูงมากๆเลยโดยที่นะคะตลาดใหญ่เป็นตลาดกาแฟ
โอ้สามหมื่นล้านบาทเลย
three in one นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เป็นมูลค่าถึง หนึ่งหมื่น นะคะ สี่พัน ล้านบาทนั่นเองค่ะซึ่ง
อืม
ถือว่าเกือบครึ่งเลยก็ว่าได้แสดงว่าต้องฮิตและคนนิยมกินกันมากที่สุดเลยก็ว่าได้
อ่ะ อ่ะ และรองลงมาค่ะ คุณผู้ชมนั่นก็คือกาแฟแบบพร้อมดื่มนั่นเองค่ะ ที่มีมูลค่าตลาดประมาณ เก้าพัน ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ
นะคะตลาดกาแฟกาแฟผงสำเร็จรูปค่ะมูลค่านะคะตลาดประมาณ ห้าพัน ล้านบาท
อืม และต่อไปค่ะตลาดกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ มีมูลค่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
ค่ะและบ่น่าเชื่อค่ะว่ากาแฟสดจะมีมูลค่าตลาดค่ะห้าร้อยล้านบาทนั่นเองนะคะ
อืม เยอะมากๆเลย อันนี้เรากำลังบอกลำดับนะคะ
อืม
ที่เขานิยมกันกินกินแบบว่ากินบ่อยมากเลยนั่นเองค่ะจะเห็นได้ว่ากาแฟประเภท
กินกัน ค่ะนะคะ
ทรี in วัน นะคะ เป็นกาแฟที่นิยมกันมากที่สุดเลย ตั้งแต่ที่เราพูดกันมานั่นเอง ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมบริโภคเดี๋ยวนี้ก็คือมันเป็นกาแฟที่สามารถหาทานได้ง่าย
ค่ะ
แล้วก็ชงง่ายสามารถดื่มได้ง่ายเลยแบบเร็วๆแบบฉับพลันนั่นเองค่ะ
อืมแมนแมน ค่ะนะคะแต่คุณรู้หรือไม่คะว่ากาแฟนะคะ three in one ที่คุณกินอยู่นั้นเต็มไปด้วยพวกน้ำตาลครีมเทียม
อื ม
ซึ่งขอบอกเลยแทนทีนะคะจะซอยให้เขาในเอ่อเรื่องควบคุมน้ำหนักกลายเป็นว่าเขาล้มเหลวในการควบคุมน้ำหนักและบางเทื่อค่ะรสชาติบ่ดีรสชาติบ่อร่อยอีกต่างหาก
อืม อืม
นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่นอกจากกาแฟ ทรี in วัน ที่พี่ติ๊กบอกไปนะคะ กาแฟปรุงสำเร็จหรือว่าเป็นกาแฟที่ขายตามร้านทั่วไปนะคะ ก็อาจจะต้องแบบว่าเออใส่พวกนมข้นนมสดน้ำตาลหรือครีมเทียมที่มันเยอะเกินกว่าความต้องการเกินต่อความจำเป็นนั่นเองก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยเป็นโรคอ้วนได้โดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะและอีกอย่างหนึ่งที่ทุกมือนี้คนเริ่มหันมาสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือกาแฟเพื่อสุขภาพถ้ามือนี้ค่ะคุณเปลี่ยนจากกาแฟที่คุณกินอยู่มาเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพสุขภาพดีนะคะมีคุณค่าทั้งอาหารถึงเก้าชนิดรสชาติอร่อยคุณคิดว่ามันจะคุ้มค่าหรือบ่
อืม อ่ะ โอ้ แน่นอนค่ะ
น่ะ
ตอนนี้เรากำลังพูดถึงกาแฟเพียวริคอปจากเพียวไลฟ์นั่นเองที่อยู่ตรงหน้าพวกเราสองคนนั่นเองค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะเป็นกาแฟที่ขอบอกเลยว่าดีที่สุดในตอนนี้และบ่มีกาแฟนะคะสำเร็จรูปยี่ห้อใดให้คุณมากได้ขนาดนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
บ่ว่าจะเป็นสารอาหารที่มีถึงเก้าชนิดอย่างที่เขาบอกกั่นนะคะบ่ว่าจะเป็นวิตามิน
ใช
A วิตามิน บี หนึ่ง นะคะ บี สอง บี สาม บี หกแคลเซียมนะคะโอเมก้าสามนะคะและยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่เรายังบอกเอ่ยถึง
อืม ใช่ค่ะ ถูก ถูกต้องค่ะ แล้วแถมยังได้มาจากสายพันธุ์อาราบิก้าชั้นดีด้วยนะคะ กินเข้าไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่ากลมกล่อมหอม แล้วก็น่ารับประทานเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะ นะคะในหนึ่งซองค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบอกเลยว่าบรรจุนะคะกาแฟจำนวนเยอะมากๆเลยกะว่าได้ค่ะเบิ้งค่ะ
อืม ใช่แต่ให้พลังงานแค่ร้อยกว่าแคลอรี่เท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม
โอ้โหบ่น่าเชื่อ
คือคือบางแก้วเนี่ยที่เราไปกินตามร้านอาหารหรือตาม
ค่ะ
coffee shop ต่างๆเนี่ยเขาอาจจะเป็นเป็นกาแฟเย็นที่แบบโอ้โหใส่มากๆ
อืม
คือต่อแก้วนี่ประมาณ สาม ถึงสี่ร้อย กิโลแคลอรี่กันเลยนะคะแต่แค่ซองนี้เนี่ยคุณสามารถกินได้ในแบบแค่ร้อยกว่าแคลอรี่เท่านั้นเอง
โอ้โห แม่แล้วค่ะกินนะคะ
ไม่อ้วนอย่างแน่นอนอ่ะ
กินเบียร์ที่คอปนะคะสี่แก้วเทียบเท่ากับกินนะคะกาแฟดันนอกแก้วหนึ่งคุณคิดว่าคุณจะเลือกสิ่งใดให้กับร่างกายของคุณทั้งอร่อยนะคะทั้งหอมกลมกล่อมสามารถพกพาไปกินได้ทุกที่ทุกเวลาเป็นการผ่อนคลายของคุณได้ค่ะคุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้นะคะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามนะคะตัวแทนของเขาได้สำหรับคนใดที่เป็นคอกาแฟนะคะ
อืม อืม ใช่แล้วค่ะ แถมยังสามารถนะคะ ช่วยเราควบคุมน้ำหนักได้ด้วยนะพี่ติ๊กเพราะบางบางตลาดเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะนิยมพวกเป็นกาแฟคุมน้ำหนักใช่ไหมแต่คุณรู้หรือไม่ว่าสารอาหารที่คุณทานเข้าไปในกาแฟคุมน้ำหนักยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้รับสารอาหารที่มีคุณค่าเพียงพอและอาจจะใส่น้ำตาลที่เยอะจนเกินไป
อ่า ค่ะ
แล้วบางยี่ห้อเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยอยากกินของจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
เฮียไทยอ้วนค่ะก็เก่าอีก
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะแล้ว
โอ้โหนะคะ
ทางที่ดีนะคะ เราควรที่จะเลือกกาแฟนะคะที่เรากินทุกวันนี้เนี่ยให้มันมีคุณค่าทางสารอาหารเราด้วย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยตื่นตัวตลอดเวลาแถมยังทำให้แบบว่าไม่ง่วงนอนด้วย สามารถควบคุมน้ำหนักได้ด้วยนะคะนั่นก็คือเพียวริคอปจากเพียวไลท์นั่นเองค่ะ
ค่ะนะคะ
และช่วงหน้าค่ะก็ยังอยู่กับพวกเราอยู่นะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ
ภาพของกาแฟโดยทั่วไปแล้ว จะมีแต่ความหวานกับความมันของครีมเทียม แต่วันนี้เจอแล้วครับเพียวรีคอปรสชาติไม่เหมือนกับกาแฟอื่นๆ และเมื่อได้มาศึกษาในสรรพคุณแล้วยังมีวิตามินดูแลร่างกายของเรา
แต่พอมาเจอเพียวริคอปพอมาทำกาแฟเย็นดิฉันรู้สึกว่าเข้มข้นหวานมันอร่อย เวลาดิฉันดื่มระหว่างวันทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็อิ่มทั้งวันเลยค่ะ
คือก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสทดลองใช้พวกกาแฟควบคุมน้ำหนักต่างๆ รสชาติเนี่ยไม่อร่อยเลย รู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยเราลดน้ำหนักอะไรไปสักเท่าไหร่ กาแฟเพียวริคอฟเนี่ยรู้สึกแตกต่าง คือเรื่องรสชาติของเขาเนี่ยมันสามารถทานง่าย กลมกล่อมหอมมันนะครับ มีส่วนผสมของพวกโอเมก้า สาม วิตามิน เอ วิตามิน บี แคลเซียม ช่วยเสริมสร้างพลังงาน ช่วยเสริมสร้างคุณค่าให้กับร่างกาย อิ่มได้ในระหว่างวัน ช่วยควบคุมน้ำหนักไปในตัวทำให้ผมมาประทับใจในกาแฟเพียวไลฟ์แล้วก็ดื่มเป็นประจำทุกวันครับ
สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด
ผมเป็นคนที่ทานกาแฟเป็นประจำทุกวัน มีความรู้สึกว่ากลิ่นหอมดีมาก รสชาติเป็นที่ประทับใจกว่ากาแฟยี่ห้ออื่น มิตรสหายเพื่อนฝูง หรือลูกน้องที่ทำงานก็จะใช้กาแฟเพียวริคอป เป็นกาแฟสำหรับรับแขกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ปกติน้องติ๊กเป็นคนที่ทานกาแฟอยู่แล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาค่ะบ่เคยมีกาแฟตัวใด ที่สามารถได้ใจน้องติ๊กไปนะคะพอมาเจอเพียวรีคอฟนะคะ ซึ่งเป็นกาแฟที่น้องติ๊กบอกเจ้าของได้เลยวันนี้แหละค่ะ เป็นกาแฟที่ตามหามานาน รสชาติก็ดี รสชาติอร่อยหอมนะคะ และที่สำคัญค่ะยังมีวิตามิน A วิตามิน B นะคะโอเมก้าสามเรายังมีแคลเซียม ก็เลยบอกเจ้าของว่าจะบ่เปลี่ยนใจอีกต่อไปนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นกาแฟที่อยู่ในใจของน้องติ๊กค่ะ
สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สี่ แปด
ช่วงเพียวไลฟ์เลเวอร์
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกันยังอยู่กับน้องติ๊กและรายการเพียวไรสวยรวยเสน่ห์อยู่เช่นเคยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงค่ะเพียวไรเลเวอร์นั่นเอง ซึ่งจะมีแขกรับเชิญนะคะ มาบอกประสบการณ์สู่เฮาฟังเกี่ยวกับนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เพิ่นได้ใส่และหลงใหลค่ะ จังใดในตัวผลิตภัณฑ์กันแน่นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และวันนี้นะคะเรากำลังจะมาแนะนำค่ะอาจารย์คณากรนั่นเองค่ะ ที่ครั้งที่แล้วนะคะเขามาพูดถึงประสบการณ์การใช้เครื่องดื่มยาอาหารกลิ่นกีวีจาก เพียวไลฟ์ นั่นเอง แต่วันนี้ค่ะอาจารย์จะมาพูดถึงกาแฟเพียวริคอปจาก เพียวไลฟ์ นั่นเองค่ะ จากประสบการณ์ที่ใช้จริงนั่นเองค่ะที่ดื่มจริงแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับก็ปกติแล้วในในในชีวิตประจำวันนะครับเราดื่มกาแฟอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอาอาเป็นมื้อเช้ามื้อกลางวันหรือเที่ยงอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณในการดื่ม แต่เราเมื่อเราเปลี่ยนมามามาลองทดลองดื่มกาแฟเพียวไลฟ์เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราได้รับนั้นมันมากกว่ากาแฟอื่นๆที่เราเคยดื่มมาในแต่ละวัน
อืม
อืม
ก็คือปกติอาจารย์ก็เป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟในทุกๆวันอยู่แล้ว
นะครับ มันเป็นคอกาแฟเลยครับเป็นคอกาแฟเลยครับผม
เหรอคะอืมก็คือได้ทดลองมาหลากหลายยี่ห้อแล้วเหมือน
อ๋อนะคะ
ครับทานแทบจะทุกยี่ห้อที่มีจำหน่ายในบ้านเรานะครับผม
กันเนาะ อืมเป็นกาแฟคอตัวจริงเลยแต่พอมาเจอแล้วรู้สึกยังไงประทับใจยังไงกับกาแฟเพียวริคอปจากเพียวไลฟ์บ้างคะ
ครับ ครับ ก็ในในส่วนของความประทับใจก็คือในในขณะที่เราดื่มเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเราได้รสชาติและกลิ่นของของกาแฟ
อืม
แล้วก็เราดื่มเข้าไปนะครับในในปริมาณหนึ่งซองของกาแฟเพียวริ
ค่ะ
ค่ะ
คอปเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เราอิ่มได้ทั้งวัน
อื
นะฮะ
อ๋อ
ม
เราเราไม่ต้องดื่มต่อเรา
นะคะ
คือมันเยอะมากคือมันเยอะมากๆเลยนะ
สดชื่นทั้งวัน ใช่
ค่ะ
คะคุณ
ใช่
นะคะ
ผู้ชมแบบซองมันใหญ่มากๆ
ครับมันเยอะมากนะครับ
นะคะแล้วนะคะกาแฟเพียวริคอปค่ะมีความแตกต่างจากกาแฟยี่ห้ออื่นที่อาจารย์นะคะ
เลย
เคยได้ทานตั้งใดกันแน่ค่ะอาจารย์คะ
อ่าก็คือในเรื่องของของปริมาณของส่วนผสมนะฮะเอาอย่างนี้ละกันก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อกาแฟหรือว่าครีมเทียมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันอยู่ในอัตราที่พอเหมาะที่ร่างกายต้องการนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ยังมีวิตามินยังมีแคลเซียมยังมีโอเมก้าอะไรต่างๆด้วยซึ่งกาแฟอื่นๆไม่มี
อ๋อใช่ อ่
อ่าแมน
มี
า
แมน
แต่ครีมเทียมมีแต่น้ำตาลซึ่งมีปริมาณสูง
ค่ะ
ค่ะ
ทานแล้วเราอ้วนแต่
ค่ะ
ค่ะ
นี่ทานเท่าไหร่เราเราเรารู้สึกว่าเราเราเราไม่อ้วน
อืม
ค่ะ
นะครับมันมัน
แล้วทานเข้าไปเนี่ยอาจารย์แล้วรู้สึกถึงรสชาติหรือว่าทานเข้าไปรู้สึกยังไงบ้างคะกับรสชาติของเพียวริคอฟ
บอกไม่ถูกเลยครับเพราะว่าความความหอมและกลิ่นของกาแฟเนี่ย ทำให้เกิดความประทับใจ
อืมเพราะเขามาจากอาราบิก้าชั้นดีเนาะอาจารย์
น่าจะอย่างนั้น ใช่
นะคะถือว่าเป็นความ
ครับผม ครับผม
ก็คือมันจะกลมกล่อม
ประทับใจจากอาจารย์เลยก็ว่าได้
อ่าแล้วแล้วแล้วเป็นเป็นสูตรอาจจะเป็นสูตรที่เขา
อืม ใช่เขาคิดค้น
ที่ที่ผู้ผลิตเขาผลิตขึ้นมามาเพื่อเพื่อให้ให้คอกาแฟได้ดื่ม
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องกลัวอ้วนด้วย
ใช่ใช่ก็คือปริมาณของครีมเทียมหรือน้ำตาลที่ใส่ในกาแฟพิวริคอปก็คือเขาวิจัยมาแล้วก็คือทดลองมาแล้วว่ามันเพียงพอต่อหนึ่งซองนั่นเองก็คือไม่ได้เกินจากความต้องการของร่างกายนั้นเรานั่นเอง
<laughs> นะครับผม ครับผม อ่าใช่ผมครับ ใช
อืมนะคะ
นะคะ
่
ถือว่าเหมาะสมมากเลยสำหรับคอกาแฟที่มักกินกาแฟเพียงแค่คุณเปลี่ยนนะคะที่ซื้อกาแฟหรือว่ากาแฟที่คุณกินอยู่คุณก็สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีนะคะและยังช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้อีก
อืม
อ่าครับ
ต่างหาก
อืม
นะคะกินเข้าไปแล้วเฮ็ดให้หิวน้อยลงแม่นบ่คะอาจารย์คะ
ผมครับ ก็อืมใช่เขามันอิ่มมันมันอิ่มอ่ะมันทำให้เราสดชื่นอ่ะซึ่งซึ่งปกติถ้ากาแฟอื่นเราเราดื่มเข้าไปสักประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงเราก็รู้สึก
อ๋อ
ค่ะ
ว่าเราเราหิวอีกแล้วอ่า
ใช่มันจะอยากกินของแบบจุ๊บจิ๊บ
เหมือนเป็นคนติดนิสัยเลยแต่นี่
อ่า
อืม
ไม่พอเราเราเราดื่มแล้วรู้สึกว่าเราเราสดชื่นทั้งวันนะเรา
นะคะ ค่ะ
อืม
ทำงานอย่างมีความสุขมัน
ค่ะนะคะถ้าให้คะแนนค่ะกาแฟเพียวรีคอปค่ะให้จักคะแนนค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
ถ้าคะแนนเต็มสิบเนี่ยผมให้เต็ม
อ
โอ้โหนะ
ผมให้เต็มเลืย
ม
คะ
นะครับ
คำว่าให้เต็มนี่ให้เต็มในเรื่องของรสชาติในเรื่องของคุณประโยชน์หรือว่าอีกอย่างเนี้ยค่ะอาจารย์คะ
อ่าผมให้ผมให้รสชาติเนี่ยผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่
อืม
นะสำหรับคอกาแฟที่ที่เคยดื่มกาแฟมาหลายๆยี่ห้อแล้ว
านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับส่วนคุณคุณค่าอาหารนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับไม่ต้องพูดถึงเลย
มีบอก มีบอกหลังกล่องอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสารอาหารต่างๆมากมายเลยวิตามินรวมแร่ธาตุถึงเก้าชนิดกันเลยทีเดียว
ครับผมครับ อ่าครับผม
อย่างนี้เนี่ยอาจารย์เขาเรียกว่ายังไงอ่ะคืออยากจะให้บอกคุณผู้ชมหน่อยว่าเหมาะสำหรับใครบ้างดีกว่าเหมาะสำหรับกลุ่มประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมผมสำหรับคนดื่มกาแฟแล้วผมว่าทุกเพศทุกวัยนะครับที่ที่กำลังดื่มกาแฟ
อืม อืม อ่าที่สามารถทานกาแฟได้
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีกาแฟตัวไหนลดความอ้วนแต่กาแฟตัวนี้ทานแล้วไม่อ้วน
อืม อืม
อืม
นะทานแล้วไม่อ้วนถึงแม้จะไม่ใช่เป็นกาแฟลดความอ้วนเพราะเราเราเรามีปริมาณไขมันและอ่าครีมเทียมนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครีมเทียมและน้ำตาลนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ที่กำหนดอ่าที่พอเหมาะ
ที่พอเหมาะก็คือไม่ได้หวานไปใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่หวานไปครับไม่หวานไป
โอ้นะคะขอบอกเลย
อืม